นะคะทุกคน ต้มปลาน่าจะอร่อยกว่าเนาะว่าไหมต้มยำอะไรประมาณนี้ นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะตาแสบแท้มามาประควรมา กินคือเก่าเหรอ แสบอยู่แสบอยู่แก้วขมขม แก้วขมขมต้มแสบๆนะไหมเขาแบบว่า มันแบบว่าคลองกันนะเนาะเพิ่นว่า แก้วขมต้มแซ่บอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มันก็เป็นต้มแซ่บเลย คือ Maewhan ทำแบบเหมือนต้มยำเนาะ ใส่เครื่องเหมือนต้มยำเลย นะคะฝนเหมือนมาแล้วปะคนเลย ฝนตกบ่ทั้งบ้าน ฝนตกบ่ฝนตกบ่ มันไม่ค่อยจะมีฟันอ่ะ <laughs> บ่มีแขวนะปะกวน <laughs> แขวเบิด แขวเบิดเนาะเฒ่าเบิดกินหลายกับ อันนี้เนาะ ฟันไม่ค่อยจะแข็งแรงแล้ว นะคะนี่ สดด้วยเนาะ มันก็ยังร้อนๆอยู่เลยล่ะ เนาะดูสิคำใหญ่ๆไปเลย ขนาดไม่มีฟันก็กินคำใหญ่ไปเลยเนี่ย อันนี้ข้างในมัน ตอนกลางวันก็กินมั่ม แต่ว่ามั่มแซ่บเลย อร่อยจริงๆ ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟเด้อพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าบางคนก็ยัง ทำโอก็มีนะ นะคะ FC Maewhan ส่วนมาก จะเป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติเนาะ เข้ามาตั้งแต่ทีแรกอะกินต้มเครื่องในหมู <laughs> ไม่กินไม่อยู่ <laughs> นะคะทุกคนเข้ามาแวบๆแล้วก็หายไปเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นแบบว่า อาหารที่เขาไม่ชอบดูด้วย นี่ดู มันจะอร่อยแบบนี้แหละ กินไปกินมาอิ่มก็เป็นเนาะ ใช่ไหม อิ่มก็เป็น นะคะทุกคน เวอร์วังอีกแล้ว Maewhan อ่ะ อิ่มก็เป็นนะทุกคน เดี๋ยวจะหาที่วางก่อน หาที่วางก่อนเพราะว่าอิ่มนะคะทุกคน นี่ต่อไป Maewhan จะกินนี่ กินขนมดีกว่า กินขนมดีกว่า นี่มีแตงโมด้วยนะ เอามาโชว์เฉยๆนะคะทุกคนไม่สุก <laughs> บักเขียบบ่สุกไอ้น้อง <laughs> บักเขียบบ่สุกเด้อมาโซ่ซื่อๆเด้อ คนแบบว่ามีคนหิวตามด้วยนะแต่ว่ามันไม่สุกนี่มันตีเฉยๆตาตีเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาไปให้คนบางคนนะเพราะว่าเขาสั่งไว้ <laughs> เขาสั่งไว้นะคะทุกคนก็เลยแบบว่ามันสุกอยู่แต่ว่าไม่หวานกลัวมันไม่หวานนะก็เลยไม่ได้บีนะ มันนิ่มๆอยู่นะ บีบมุบๆแล้วเนี่ย ดูสิมันเวอร์วัง เดี๋ยว Maewhan จะกินแตงโมดีกว่านี่แตงโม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 นะคะทุกคน เดี๋ยวกินอะไรที่มันนิ่มๆก่อนนะ กินอะไรที่มันนิ่มๆก่อน เพราะว่า เมื่อกี้เผ็ดไปแล้ว เผ็ดไปแล้วเมื่อกี้ มาเด้อปะขวดเลย Maewhan กินเข่าแบบ ชนิดว่าเป็นชั่วโมงเด้ <laughs> นะคะ แบบว่าปะขวดไล่แบบสั้นๆมันอันนั้นบ่ มันอันนั้นเด้งดีบ่ <laughs> ไล่แบบสั้นๆคือปะขวดน่ะ10กว่านาที20นาทีจังซี่นะ จ้า จ้าว่าซั่น จ้าแสดงว่าจ้าเนาะ เข้าใจกัน นะคะ เพราะว่า Maewhan นั่น ทำอาหารนี่กว่าจะเสร็จก็20นาทีแล้ว นะมานั่งกินอีกก็มันก็เข้าชั่วโมงอยู่ดี เข้าชั่วโมงอยู่ดีบอกคนเอ๋ย